พ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดเนาะตอนนี้ก็ พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าป้าพี่น้อง บานประตูคืองามแท้เนาะ เฮามายังเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้เป็น เพิ่นขายพวกอุปกรณ์หรือว่าบานประตู เป็นบานประตูเป็นสีทาเฮือนเนาะบานประตูเฮือนพี่น้อง มีแต่ลายงามๆทั้งนั้นเลย เพิ่นขายอยู่บ้านเนาะโนนชมพูเนาะพี่น้องเนาะ บ้านโนนชมพูเมืองสองคอน อันนี้เป็นบานประตูใหญ่ที่ว่า ผู้ใดที่ว่ามีเงินน่ะนะพี่น้องมาซื้อไปใส่เอเฮือนงามๆเนาะใส่หน้าประตูพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นวงกบเพิ่นเอิ้นว่าวงกบเนาะ วงกบเฮือน แล้วก็มีลูกติ่ง มีแต่บานงามๆเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ของงามๆทั้งนั้น มื้อนี้พาเฒ่าพ่อมา ซื้อ บานประตูพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบานประตูที่เราซื้อแล้วเนาะ ยังรอแต่รถพ่อน้องกิ๊กมาเอา ยังรอแต่รถ มาเอาพี่น้องเอ้ย มีอยู่ สามสามสิบบานเนาะ สามสิบบาน ตะกี้ว่าสิให้เพิ่นไปติดให้ เงินบ่พอพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องซื้อมาไว้ซื่อๆจักยามใดแล้วสิติด ถ้าพอขายงัวได้เพิ่นเลยจั่งสิติด คันบ่ติดก็บ่กล้าขึ้นนอนแล้วลมก็ลม เพิ่นขายบานขายวงกบ อันนี้เป็นวงกบไม้ ไม้จิกไม้จิกไม้แดงพี่น้องเอ้ยไม้แดงเนาะข้างล่าง วงหนึ่ง อัน แผ่นหนึ่งนี่พี่น้อง แผ่นหนึ่งนี่ห้าร้อยโอ้ย ทับมือกันเจ็บเลยเด้ <laughs> แผ่นหนึ่งห้าร้อยแต่ว่าเพิ่นลดให้เหลือแผ่นหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบเนาะ แผ่นหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ คันแม่นเฮาเอาหน่อยเพิ่นก็บ่ลดดอกพี่น้องอันนี้ถึงว่าสามสิบ สามสิบแผ่นเนาะ สามสิบแผ่น ลายนี้ลายธรรมดาพี่น้องเอ้ย เอาแบบเรียบๆเนาะ ก็สิมีขายเหล็กขายท่อน้ำหรือว่าแป๊บน้ำ ขายหลายอย่างเนาะ เป็นสีทาเฮือน นี่แหละพี่น้องที่เฮาเอาค่ะ แบบนี้แหละเรียบๆง่ายๆบ่ต้องเอาเป็นโหมด เพิ่นทาสีอันนี้เพิ่นทาสีแบบว่า ให้ลูกค้าเบิ่ง เออว่าเอเนาะ เฮาเอาแบบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยเฮาบ่เอาแบบเป็นลาย เพราะว่าเป็นลายก็ แพงพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็สิขายอุปกรณ์แบบว่า ทาสีเฮือนเนาะมีสีเฮือน เพาะ เพาะ มาเบิ่งดูสีน่ะ แบบนี้ก็งามดี คือเราทาน มากับทพ่อสองคนพี่น้อง เด้นี่สีคือคือสีเหลืองค่ะเด่น สีใหม่สิ เหลืองงาม
แม่สีตัวนั้นกับสีเดียวกันครับคอยจัดเลย
นี่บ่
อันนี้ถ้าลำเดียวซื้อนี่นะ
เออ
สี่ลำโหสี่ลำนี่เขาจังลงแลกเกอร์
อืม
อันย่อไม่ลำเดียวซื้อนะ ย่อแต่เธอเฮิงอ่ะ
โอ
แม่น้
คันแม่นไปทาแป้นไม้คืออยู่ในเฮือนก็ได้คือกันเลยเนาะ
เออสีดำ ดำเลยบ่
เฮ้ยมันก็บ่เข้ากันเลยเว้ย
เอ้า เออไม่ก็ได้เด้
บอกเลยรถสีน่ะ บอก
หืม
ก็บอกเลยรถสีน่ะ ขโมยซาเอง
เฮือนมันเป็นสีนี่เป็นสีนี่แหละซะว่า
เออก็ได้เลยสีสีของมาทา
เออเด้เด้สีเดียว สีวงกบนะทาวงกบนะ
เออ
อืม แล้วเขาเลยแนะนำเพื่อนเอาสีอันสีตัวนี้ทาบาน
มันมันสิบ่ตัดกันบ่เฮือนว่าสีดำอันนี้ว่าสีนี้
ตัดยังงามแล้ว
บ่
อืม
เพื่อนเพื่อนสีนี้เนาะ
อืม
อ่า
นี่เด้มันมันก็จะเป็นคือมันใกล้เคียงกับสีนี่
อืม
แต่ว่ามันทาแล้วให้บอกแว่สีแบบนี้
อืมอืม
ดำคันว่ามันสีดำรวดเลยบ่เนี่ยถ้าว่าเจ้าไปใช้สีอะไรคือการกับบาน
แม่นมันสีดำเลยเนาะ
ดำเลย
ต้องเอาตัดกัน
มันต้องตัดเดี๋ยวบ่เฮือนมันลายสีจะงามคือตัวแป้งตัวเดียว
แม่นแม่นแม่นคือบ้านเพิ่นน่ะ
เนี่ย
หรือว่าสีนั่นก็ได้
เอออันเดียวกันเลย
เอออันเดียวกันบ่
เบอร์เดียวกันแต่ตัวนั้นมัน
เออ
ทาตั้งแต่พุ่นทาตั้งแต่ห้าหกทาหกเดียวครับ
อืม
ทาหกเดียว นะ
อืม งามแต่แท้พี่น้องบ้าน
สาม สีอันยากก็ได้สาม
ว่าถ้าพอเฮ็ดแล้วก็คือสิบ่ มีเงินพุ่นแหละพี่น้อง
ทาทา
อยากได้เด้งามแต่แท้
ทาเขาทากับ พวกทา เป็นเลยถ้าบ่เป็นนั่นย่อยย่อยบ่เป็นตะเบิ่ง
คู่หนึ่งเท่าไรอันนี้
อันนี้นะ
อืม
คู่หนึ่งแปดพัน
คู่หนึ่งแปดพันราคาเดียวกันบ่
นะ
กับเลี่ยนๆกัน
ราคาแท้ๆหมื่นหนึ่งเลยเหรอนะ
เออ
ได้อยู่
<laughs> ราคาหมื่นหนึ่งพอได้พี่น้องคู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพอได้นี่
มามาครับลูก
เออไปน้ำมัน
โอ้แล้วเห็ดที่นอนนี่อันนี้เท่าไรสานี่โตที่นอน ถามราคาซื่อๆดอกพี่น้อง ฮะ
เอ็นว่า
บ่ได้เห็ดบ่ซื้อมาบ่ เออ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน อืม ถามเบิ่งซื่อๆดอก
นะครับ
<laughs> ฮะ
เออเอาเมื่อแล้วทา ทายินกันก่อนกันสิได้นับลืมทาเนี่ย ทาผู้ทาเป็นก็ได้นะผู้ทาผู้เป็นก็ ว่ามันย่อยเห็นบ่น่ะ
กระด้างกระด้าง
เออกระด้างกระด้าวเลยผมเป็นตะเบิ่งไว้บาน
หักก็สิเป็นอยู่คะแนนรู้วิธีทา
เฮาเฮาท่าตั้งหรือเฮาท่านอน
ผู้ใดก็สิเป็นอยู่ดอกคันแนว
ฮะ
ให้เราสอนวิธีท่าติ
เออก็สั้นว่าเฮาจะคอยท่า
เออสั้นว่าวันนี้ แล้วผู้เป็นก็บ่เป็นเนาะท่าเนาะท่าวันนี้พวกคนจะจุ่มเอา จุ่มหลายๆสีจุ่มหลายๆแบบท่า อยากให้มันแล้วไว้ก็มันตู้ทุกที่เลย อันนี้แบบจุ่มเท่าน้อยท่า จนมือเป็นคลองหมดแล้ว
เจ้าจมนี้
ฮะ เออ ลูกจนมันน่ะบางคนมันท่าแบบสีบนน้ำบนบางให้หมดละสีน่ะ บนน้ำบนบางเลยมันมันแห่ในกระด้างกระดาวบนน้ำบนบาง
เออแม่นได้เนาะ
เออทาสี
คันว่าบางก็ต้องบางส่ำกันแบบนี้
อันพวกเป็นกับบ่เป็นมันต่างกันเนาะ
มันมีอยู่ว่าสร้างสีระบาด
ทาน เออทานสีอะไรได้เขาเคยเป็นเขาเคยทานอะไรได้
มักว่า คอยท่าเทิงมันละผมบริจาคมันบอกว่าจะมันเป็นวินของคนเฒ่าเด้
เออ
คนหกสิบแล้วมันแข็งแรงหน่อย
ได้
ถ้าจะอันนี้สิหามันมาท่าให้ก็ได้
มาจุ่มจุ่มแป้งกับลูก
บ้านนี้สมมติว่าเขาท่าสีนี่นี่ไม่คนละอย่างนี่มันก็มันจะเข้ากันเลย
ออกคือกัน มันออกแดงๆ
เอาได้หมด สมมติว่าไม่
อืม
คนละนั้นมันมี
ท่านผู้ชม เบิ่งนำกันท่านผู้ชม อันนี้เป็นเจ้าของร้านเพิ่น
มันก็จะออกแบบเดียวกันหมด
ออกมาเดียวเลย แต่ตัวนี้มันจะออกกันออกออกต่างกัน
เพิ่นสอนกันทาสีเพราะว่าถ้าพ่อซื้อเมื่อ
ต่างกันเดียวเลยเวลาจะติดเลย
ย้านทาบ่เป็นเนาะ
วงหนึ่งมีสามบานบอก
รวมทั้งเบิดสามสิบแผ่นก็
ตัวนี้สามวงเนาะ
ตก เป็นเงินอยู่หมื่น
สมมติว่า
หมื่นสาม
เอาเอาขาวออกจากต้น
หมื่นสามห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย
เออมันจะออกแข็งเคียงมันจะออก
หนึ่งหมื่น สามพันห้าสิบ
ใส่บานตัว
เอ้ยหนึ่งหมื่นสามพัน
เออนี่นี่นี่คอยทาไว้นี่อันเดียวกันเลยนั่นน่ะเห็นมั้ยน่ะ
ห้าสิบกันเลยพี่น้อง ขอโทษที่
อันเดียวกันออกอันเดียวกันนี่เลย
ขอโทษหลายๆ
โอ้ไม่คนละสีบ่นี่
นี่เออ ใช่ไม่ใช่
พี่น้องเสลยใหม่ หนึ่งหมื่น
แต่ว่าต้องสามหลังเด้อ
สามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าหนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบบาทหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะ
เล่นเล่น
เฮาเว้าผิดเมื่อกี้นี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
ได้ครับ ครับต้นเอาหรอกต้นครับแป้งแป้ง
เอาน้องนี่โอ้
อืม
คือแบบนี้นะทาสีเนี่ย
บ้านที่เพิ่นบายนั่นแหละพี่น้องที่เฮาเอานะ
สีถึงมันลงไปได้เนี่ยมันมี
แล้วเฮาก็สิเมื่อทาสี แบบเพิ่นทาสีปาไว้แหละเนาะ
แล้วมันเก็บเก็บ อันโอ้ยคันเฮ็ดโตเฮ็ดตังอย่างยากแล้ว
แล้วทำ
อืม
เดี๋ยวเดียวน้ำแล้ว ประมาณ
โอ้ยทาสี
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาท่าพ่อมาซื้อบานประตู บานประตูเมื่อไว้ใส่ป่องเอี้ยมหรือว่าวงกบในเฮือนแหละพี่น้องที่เฮายังบ่ได้ใส่หั้นเนาะ ยังแต่ก่อ บาดนี้ได้แล้ววงกบก็ได้ ก็คือสิปีหน้าปีในพู้นแหละพี่น้องคือสิได้ส่ำนี้แหละเนาะ พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายดี